สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของ I am Groot Season 2 กันดีกว่า โดยเรื่องราวในวันนี้เองเนี่ยนะครับผมเราก็จะมารีวิวให้ฟังกันละกันว่าซีซั่น2เป็นยังไงนะครับ เอาจริงๆแล้วนะครับผมพูดกันตรงๆเลยซีซั่น2เองเนี่ยก็ไม่ได้ต่างอะไรจากซีซั่น1นะครับ มันก็จะเป็นเรื่องราวคลิปสั้นๆของกรูทนั่นแหละประมาณ3นาที4นาที มีทั้งหมด 5 ตอน จะมีตอนที่ดูจะมีบทพูดเยอะกว่าตอนอื่นเลยเนี่ยก็คือตอนที่ 5 ซึ่งเป็นตอนสุดท้ายนะครับผมตรงนี้เองเนี่ยก็จะมีตัวละคร cameo อย่าง The Watcher เข้ามาด้วย ที่เหลือเองเนี่ยก็จะเป็นคลิปตัวของน้องกรูทอะไปทำนู่นทำนี่น่ารักน่ารักไปวันๆนะครับผมก็คือถามว่าI am Groot เนี่ยจำเป็นต้องดูไหมนะ ก็คือไม่จำเป็นต้องดูครับ ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเนื้อเรื่องหลักของจักรวาลมาเวลเลย ไม่ดูเนี่ยเราจะไม่ได้พลาดอะไรสักนิดเดียว แต่ถามว่าแล้วควรดูไหมนะครับผมอันนี้ก็บอกไว้เลยว่าก็มันตอนหนึ่ง3นาที 4 นาทีเองอ่ะมันดูแบบแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วอ่ะก็อาจจะแบบกินข้าวอยู่แล้วเปิดมาดูอย่างเงี้ยก็ได้นะครับผมแต่ถามว่าจะต้องไปดูแบบจริงจังเลยไหมอ่ะมันไม่ได้ต้องขนาดนั้น ก็เป็นเหมือนคลิปน่ารักน่ารักของกรูซะมากกว่าอารมณ์เหมือนแบบเลื่อน TikTok แล้วเจอคลิปน่ารักอะไรแบบเนี้ยแต่อันเนี้ยแค่เป็นคลิปที่มาเวลเขาตั้งใจทำออกมาเลยแค่นั้นเอง แต่แค่แบบมันก็อาจจะไม่ได้มีเนื้อเรื่องสำคัญอะไรนะครับสำหรับผมเองเนี่ยเราจะรีวิวแบบไม่ spoil แล้วกันนะครับผมถึงจะไม่รู้ว่าจะ spoil อะไรก็ตามแต่เนี่ยเราก็จะบอกไว้เลยว่ามันไม่ได้มีเนื้อหาสำคัญอะไร แล้วก็ไม่ได้มีเนื้อเรื่องอะไรด้วยเป็นเหมือนคลิปน่ารักซะมากกว่า เพราะฉะนั้นเราจะขอไม่ให้คะแนนก็แล้วกันนะครับถ้าว่างก็ไปดูได้ ถ้าไม่ว่างก็ไม่จำเป็นต้องดูก็ได้ แล้วถามว่ามีความสำคัญอะไรเกี่ยวกับจักรวาล MCU นอกจากนี้อีกไหม จริง ๆ แล้วเนี่ยก็จะมี Easter egg เล็ก ๆ น้อยๆเนี่ยปรากฏออกมานะครับซึ่งเห็นแล้วเนี่ยถ้าใครเป็นแฟน MCU อ่ะก็อาจจะอ๋อไออันนั้นคืออันนั้นเฮ้ยอันโน้นคืออันโน้นเฮ้ยอันนี้คืออันนี้ มันก็อาจจะแบบเชื่อมโยงกันได้เล็กน้อยนะครับแต่มันก็ไม่ได้มี Easter egg อะไรเยอะขนาดนั้น แต่ถามว่ามีไหมมีนะ เดี๋ยวเราจะทำคลิปเจาะ Easter egg กันมาให้ด้วย และนี่ก็คงจะเป็นคลิปเกี่ยวกับ I am Groot Season 2 ที่เราเอามาทำกันในวันนี้แล้วกันนะครับก็อาจจะไม่ได้ยาวอะไรมาก เพราะว่ามันไม่ได้มีเนื้อหาอะไรเลย ถ้าจะทำคลิปความรู้สึกหลังดูอะผมยังไม่รู้เลยว่าจะพูดถึงอะไร ก็อาจจะบอกว่าเราชอบตอนไหนละมั้ง แต่แบบว่าโดยรวมแล้วอ่ะมันไม่ได้มีเนื้อหาอะไรที่ต้องมาพูดถึงมากอ่ะมันเป็นแค่คลิปสั้นๆน่ะก็เดี๋ยวไว้ว่ากันอีกทีแล้วกันนะครับยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้ว กับการรีวิวแบบไม่มีสปอย I am Groot Season 2 ยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้า ถ้าผิดพลาดประการใดไปก็ขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ ขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Comic World Daily นะครับ